เห็นกันทั้งโลกแกรมซูเนสกูรูลูกหนังชื่อดังระบุชัดอะไร ที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มแย่ลงต้องลุ้นท็อปโฟร์โค้งสุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีก แกรมซูเนสกูรูลูกหนังชื่อดังระบุชัดอะไร ที่ทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์มีผลงานที่ตกลงไปในช่วงหลัง โดยเฉพาะในลีกที่ต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนเก็บแต้มเพื่อการันตีตำแหน่งท็อปโฟร์โค้งสุดท้าย ทั้งนี้หนึ่งในสาเหตุที่ส่งผลกระทบต่อผลงาน โดยรวมของยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์นั่น คือการขาดหายไปของลิซานโดร มาร์ติเนซปราการหลังชาวอาร์เจนตินาจากมุมมองของสื่อบางแห่ง และกูรูลูกหนังหลายคน ซึ่งรวมถึงแกรมซูเนสด้วยล่าสุดแกรมซูเนสออกมากล่าวว่า ผมว่าการที่พวกเขาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีลิซานโดร มาร์ติเนซทำให้มีผลงานที่ตกลงไปคุณดูสิว่า พวกเขาชนะแค่ 3 จาก 6 นัดหลังสุดในลีกนับตั้งแต่ที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในเกมกับเซบียา สำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมบุกไปเยือนเดอะเชอรีบอร์นมัธในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันนี้ 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย